สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน สวัสดีจากเยอรมัน ตอนบ่ายๆเนาะค่ะ มาอีกแล้ว วันนี้ก็พอก็ส่องพาแซ่บชวนชิมของเราอีกแล้ว เพิ่งมาจากไปหาหมอแขวทุกคนเพิ่งกลับมา หิวข้าว ก็ดีที่มื้อนี้เขาเช็คแขวซื้อบ่ได้กินข้าวไป เช็คแขวซื้อนี่ จ้ะทุกคน ส้มตำแซลมอนมื้อนี้ อืมใส่เส้นขนมเส้นทั้งล่างทุกคนนี่ เส้นซับมื้อนี้ใส่เส้นซับ อืม โคกเข้าก็โอ้ยคือลายทำทายแต่โคกก่อย อืม เออ จุดเทียนหอมคือเก่า เพราะว่ากินมันรุนแรง เฮียสะเฮียไส้ ใส่บักทั่วน้ำมื้อนี้อืม ลาดทั้งขปุ่นเลยจ้ะ อืม เดี๋ยวเด้อ เห็นทุกคน วันนี้มีของหวานมาด้วย ของหวานเท่าก็คือเฉาก๊วยทุกคนใส่น้ำแดงใส่นม อืม แตงโม เม็ดน้อยหน่อย แทบสิบ่มีเม็ด เกือบเป็นพันไร่เม็ดนะทุกคนสดสดสดอันของเย็นๆกัน เผายางมาแต่อัน ขออภัยในเสียงบัว เฉาก๊วย โอ้ย อืม หอนหอนยางมาหอนหอนกินเย็นๆเนี่ยแซ่บ อืม เฉาก๊วยอัดกระป๋องทุกคน กระป๋องละประมาณ หกสิบบาท เต็มป๋องใหญ่ๆ อืม อืมเฮ้ยจะคำ อืม ว้า ใส่น้ำแข็งน้ำเย็นชื่นใจขนาด วันนี้ทำมีอย่างแน่มีแซลมอนจ้ะ ถั่วงอก ตำบักหุ่งคือเก่า เขือเทศร้อยมาจากสามีกินสลัด กระเจี๊ยบลวกจ้ะนี่ ชะอมจ้ะผักขาผักผักมารยาทดีคุณว่าจะเป็นคนเท่าก็คิด ซื้อเนาะ ผักขาผักขา พี่น้องนี่ ผักขาจ้ะผักขาจ้ะทุกคน ผักกาด ผักกาดขาวอันนี้เขาเอิ่นกระหลำด้วยเนาะ หน่อไม้ฝรั่งลวกจ้ะทุกคน นี่ผักคอดที่เก่า ผักกระสีแนมมาเห็นเนาะเน้นส้มตำเขามาสุลุยเลย หน่อไม้ฝรั่ง ต้นใหญ่เลย ชิมตำมะฮุ่งเบิ่งคือสีแดงจัดจานเลย อืม อืม หวานจ้ะ อืม จี๊ยบ เจี๊ยบลวก ใส่นมเส้น ทั้งหลัง อืม ไปหาหมอไปเช็คแขว ไม่ขุนขึ้นปูนหรอกอะ อืมถ้าเราเรื่องแขวกินตอนนี้เขานี่ หมอก็สิเบิ้งเช็คแขวแค่แม่ให้ทุกคน แซลมอน เผ็ดจ้ะ พริกสดๆที่เราสั่งมาน่ะ อืม ฟังเสียงย่านของมาส่ง สุดค่ะ ค่ำแล้วเด้นี่ท่านได้มาอยู่ สิบ่ายสามละ เขาเสาบ่ายสาม อืม อืมเส้นค่อย ลองลวกบางนึง เส้นสดเส้นสด ลวกบางนึงกับเส้นสดเลยเนาะทุกคนแม่นบ่ อืม บีบกัน จุดเทียนทุกคน มันสิซอยดับกลิ่นเหม็น อืม มันนี้ไปท่านซื้อผักขา มันดอกมันเสาร์ ก็เลยได้กิน บางเทื่อก็บ่ค่อยมี แซ่บ เผ็ด อืม ทดลองหมกพริกไหมตัวนี้ ใส่จัดหนักจัดเต็ม อืม เผ็ดได้เรื่อง ได้เรื่องได้ล่ะ แซ่บพวกเรา อืม อืม อืมตายไป ตายเบิดลูกเขาเจ้า <coughs> เพิ่นว่า ทดลองเผ็ดพริกสั่งมาใหม่เพิ่นว่า น้ำใจมิจ้า อืม มีนัดไปหาหมออีก วันที่หกบ่ทุกคน อืม เอากระดาษมาก่อนมันแสบ ล้างพริกออกจากลิ้น ให้พริกไปสิบหน่วย อืม เผ็ดของเขาเจ้าเว้ย พริกแท้พริกแท้ พริกแท้ไม่ใช่พริกตัวทุกคน อืม จำน้ำอีก มาแซ่บๆเหมือนกันนะ นั่นไง หวาน อืม ลวกไปเปื่อยหวานหวานพลอยๆทุกคน อืม หอมผักขา คนกินกับว่าหอมคนบ่มักกับพิษบูรณ์ เหม็น เหม็นบ่ ฮะทุกคน แสบปากแดงเลยเห็นมัน อืม ทุกคน อาทิตย์ที่แล้วอยู่เยอรมัน สิบ หนึ่งหาองศา อาทิตย์นี้เหลือสิบเจ็ด น้ำขึ้นสิบหนาวอีกละ ใช่ไหมให้เสือ อืม อืม ปีนี้บ่ได้ปลูกแล้วบ่เกลือสักทีเลย แซ่บ มันหวาน เปรี้ยวหวาน อืม อืม กินให้หมด โอ้ เอาพริกปั่นมาใส่ทุกคน ตู้เย็นมันหน่อย ก็เลยไปปั่นพริกก็เลยเอาพริกปั่นมาใส่ โอ้ ปั่นละเอียดแห้ง ก็เลยเผ็ด อืมใส่บ่หลายหรอก อืม อย่าว่าบ่หลาย <laughs> ตอนหนึ่ง เผ็ดเลยมันเนี่ย <laughs> อืม พริกมันแหลกแห้งกับเผ็ดแสบปากเนาะ อืม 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 สดเลย อืม เฉาก๊วยจ้ะ อืม ของร้อนก็ต้องกินของเย็นดับ เขาทุกคลิปเสียงนี่ อือหือ เผ็ดอีหลี อืม อืม ทุกคน เสียงน้อย มาเป็นแนวเนี่ย เอาแนว บ่ค่อยมีเผ็ด เราจะเป็น เอาแนวเย็นมากินกับแนวเผ็ดมันไม่ใช่มันเผ็ด อืม ปั่นแบบพริกบ่มีหมองแซ่ ปั่นแบบจะมาตำ ดีนะทุกคนสิห้องให้นะ ปั่นบ่หมด ถ้าปั่นหมดนะเอ้ย ตาย กินบ่ได้ ต้องใส่น้อยๆกับตะเผ็ด ลูกผู้ใดของ อืม เอาให้กัน กินตอนเผ็ดต้องใส่ต่อ อืมอร่อย อืม อืม เน้นผัก รอบนี้เผ็ดอีกทุกคน เผ็ดหย่อนยังของบ่ ปั่นพริก อย่าไปหาปั่นเด้อ อืม ไข่ในตะมิ เมลอนแตง แตงโม อืม กินแล้วสิออกไปซื้อของ ซื้อสลัด มาให้สามี มันลดน้ำหนัก อืม เขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องน้ำหนักปานใดแต่ก็มีอยู่นะขึ้นมาสิบโล ค่ะ แต่เป็นคนทรงบ่ใครอ้วนนะ ทุกคน ก็สิเศร้าเลยแหละ ไม่ไหวอ่ะ กินไปกับสิขาจะห่วงมันนี่แซ่บแซ่บแห้งบ่แซ่บ แต่กระเพ็ด ไข่แซลมอน อืม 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 หวาน แล้วเมื่อบานเขาไหม อืม อืม เม็ดมันน้อยหน่อยแต่ทุกคนมันแถบสิบ่มีเม็ดเลยมึงเห็นปะ มือกับสีลอก ไม่แดด อืม อืม อ๋อ ปากโปเลย บ่ต้องไปฉีดเลยทุกคน อืมเพชรปากโปมันนี่ จ้ะ อืม เฉาก๊วยมันอิ่มเหมือนเฉาก๊วยนะทุกคน ไป อร่อยชื่นใจ อืม และของหวานหมดแล้วว่ะ เนี่ยวิธีคนอวบอัน ของหวานก็ต้องหมดกับของเผ็ด เอาละค่ะมันนี้ทุกคน โอ้เผ็ดปากโปเลยวันนี้ดูเขา อืม หิวหลายใส่บ่ยัง วันนี้ก็ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสิพามากินยังต่อ <laughs> พบกันใหม่มื้อหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนเพื่อนแห้งขอบคุณและสวัสดีค่ะ